คลิปนี้เป็นคลิปสรุปเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อน แต่ผมจะไม่พูดถึงเนื้อหาที่ผ่านมาในคลิปก่อนหน้านี้ ท่านกลับไปดูเอาเอง ผมจะสร้าง playlist เกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนขึ้นมา คือเนื้อหาแต่ละคลิปมันไม่ยาวอยู่แล้ว ผมพูดภาษาชาวบ้าน ท่านฟังรู้เรื่องสบายๆ แต่คลิปนี้ผมจะสรุปให้ฟังว่าทำไมเราจึงไม่ควรเป็นกรดไหลย้อน คือผมเคยบอกเลยว่ากรดไหลย้อนนี่มันฆ่าคนให้ตายได้นะ เพราะว่าอย่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเป็นกรดไหลย้อน เราจะนอนไม่ดี พอเรานอนไม่ดีเนี่ยอะไรย่อมเกิดขึ้นได้เลย เวลาผมพูดเรื่องสุขภาพ ผมจะพูดเรื่องหลัก1น5อ1นนตัวแรกหรือข้อแรกที่ผมพูดถึง มันคือนอน นอนคือการกำหนดอนาคตของเราในวันถัดไป นอนคือการกำหนดอนาคตของเราในวันในระยะยาว ถ้าเรานอนไม่ดี10วันติดต่อกัน มันอาจจะทำให้เราอายุสั้นลงเป็นปีก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นกรดไหลย้อน มีแนวโน้มอย่างยิ่งว่าเราจะนอนไม่ดี เพราะ เดี๋ยวก็เสมหะขึ้นมา เดี๋ยวก็ต้องลุกขึ้นไปขากเสลดขากเสมหะ บางคนเป็นกรดไหลย้อนหนักเข้าอาเจียนในระหว่างกลางคืน มันไม่ไหวนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เราไม่ควรเป็นกรดไหลย้อนเป็นอันขาด เพราะว่าอะไรรู้ไหมนอนไม่ดีนะ สมองเสื่อมเร็ว นอนไม่ดีอารมณ์ไม่ดี หงุดหงิดในวันต่อไป นอนไม่ดีสมองไม่ได้ชาร์จแบต ไม่มีพลังงานในการคิด ไม่ต้องสมองเสื่อมในระยะยาว อันนี้คิดวันถัดไปมันยังคิดไม่ค่อยทะลุปลุกโปร่งเลย นอนไม่ดีเกิดอะไรอีก ร่างกายทรุดโทรม เพราะว่ามันไม่มีการพักผ่อนที่เพียงพอ มันไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นอนไม่ดีพลังงานก็น้อย วันต่อไปก็เดินสโลสเลโซเซ ฟังคนอื่นคุยก็ไม่รู้เรื่อง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราไม่ควรเป็น พยายามดูแลตัวเอง อย่าให้เป็นกรดไหลย้อนเลยนะครับ ดังนั้นหลีกเลี่ยง การอยู่เฉยๆ การนิ่งเกินไป พยายามออกกำลังกายบ้าง กระตุ้นให้กล้ามเนื้อต่างๆของเราได้ทำงาน นี่คือข้อที่1 ข้อที่2 หลีกเลี่ยงอาหารผ่านกระบวนการ เพราะถ้าคุณกินอาหารผ่านกระบวนการมันอืด หมูแผ่นนี่ก็เป็นอาหารผ่านกระบวนการนะ ผมพูดถึงหมูแผ่นบ่อยเพราะแม่ผมชอบมาก หมูแผ่นเนี่ยมันโดนอัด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 บีบอัดบีบอัดเข้าไป ปรากฏว่าพอมันเข้าไปในท้องเป็นไงครับ มันฟู พอมันฟูปุ๊บคราวนี้ โอ้โห พี่น้องครับ เรอกระฉูด ใช่ไหม แล้วหมูแผ่นนะยิ่งมันเล็กนะ เรายิ่งกินได้มาก เราต้องจำกัดอย่ากินมันบ่อยเกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเวลาจะกินต้องกินอย่างมีสติ ฝรั่งเรียก mindful eating อย่ากินแบบไร้สติ mindless eating ไม่ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้น ต้องดูดีๆเราจะกินอะไรนะ ข้อที่3อาหารรสจัดคุณจะต้องเลี่ยงด้วยเช่นกันเพราะถ้าคุณกินอาหารรสจัดไป โอ้โห แค่การย่อยมันก็มีความเป็นกรดอยู่แล้วคุณยังกินอาหารรสเปรี้ยวจัดเค็มจัดนู่นนี่อีกโอ้โหความเป็นกรดก็ยิ่งเพิ่มเข้ามาใหญ่เลย อย่างนั้นเมื่อมันทะลุทะลวงผ่านหูรูดขึ้นมามันก็ยิ่งทำให้เราทรมานมันระคายเคือง ไอ้พวก หลอดอาหารแล้วก็คอของเราได้ นะฮะ ต่อไปคุณจะต้องดื่มน้ำให้มากๆน้ำจะช่วยปรับสภาพให้ช่องปากช่องคอรวมไปถึง หลอดอาหารเนี่ย ให้มันเป็นกลาง ลดความเป็นกรดนะฮะ ถ้าสมมุติว่าใครมีปัญหากรดไหลย้อนมากๆไอเยอะๆไอเยอะๆอย่างหนึ่งที่ผมเตือนนะว่าอย่ากินนะคือพวกยาหอมที่เป็นเม็ดๆเพราะไอ้ยาหอมที่เป็นเม็ดๆเนี่ยมันระคายเคืองระคายคอ คุณกินมันเข้าไประคายคอคุณยิ่งไอแหลกเลยไม่ได้ คุณจะต้องกินน้ำผึ้งนะฮะอย่างน้ำผึ้งสดใส่ใจอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยเลยใครมีปัญหาเรื่อง เจ็บคอไอเพราะแบคทีเรียเจ็บคอไอเพราะกรดไหลย้อนกินน้ำผึ้งได้สบายใจนะฮะแต่ว่าอย่ากินเยอะกินเยอะก็ไม่ได้มันก็น้ำตาลเยอะเกินไปทุกอย่างต้องมีคำว่า moderation หรือนิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็หลากหลายนะฮะอย่าทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเยอะเกินไปไม่ได้นะครับ สุดท้ายฝากทุกท่าน อย่ากินแล้วไปนอนเลยเราจะต้องกิน ก่อนนอนนะฮะคำสุดท้ายต้องกินให้เสร็จก่อนนอนประมาณ3ชั่วโมงนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี่ยงกรดไหลย้อนได้ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขนอนอย่างดี พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็ชีวิตดีสมองปลอดโปร่งพูดจากับผู้คนรู้เรื่องฟังนู่นฟังนี่รู้เรื่องมีแรงทำนู่นทำนี่เดินเหินได้อย่างคล่องแคล่ว สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองอย่างดีอย่าให้เป็นกรดไหลย้อนเลย